จอมหลุดเผยสมาร์ทโฟนรุ่นกลางจาก OPPO vivo Redmi iQOO และ HONOR เตรียมเปิดตัวอีกหลายรุ่นก่อนปีใหม่ เดือนตุลาคมที่ผ่านมาสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์จีน ก็ได้เปิดตัวออกมาเกือบครบแล้วนะครับ จะเหลือก็แค่ Realme จี ที เจ็ด Pro ที่มีคิวเปิดตัวในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลใหม่ว่ารุ่นต่อไปจะเป็นรองเรือธงหรือรุ่นกลางที่เตรียมจะเปิดตัวก่อนปีใหม่อีกเยอะเลยครับ โดยจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station เผยว่าตอนนี้ iQOO Neo สิบ Series กับ Redmi เค แปดสิบ Series ที่ยืนยันว่าจะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ รวมถึงรุ่นเรือธง หัวเว่ย Mate เจ็ดสิบ Series และ Mate เอ็กซ์ หก ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนนี้เช่นกันครับ ส่วนรุ่นที่ยังไม่ได้ระบุชัดเจน แต่จะมาภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีอีกเพียบเลยครับ ทั้ง OnePlus เอท ห้า Series HONOR สามร้อย Series และ OPPO Reno สิบสาม Series ด้วยครับ ดูจากรายชื่อที่ว่านี้แล้ว ก็มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็เคยสร้างชื่อในกลุ่ม Super Mid-Range มาก่อนหมดแล้วนะครับ โดยที่หลังจากเปิดตัวในประเทศจีนแล้ว เชื่อว่าคงทยอยเปิดตัวในตลาด global ตามมาในต้นปีหน้าครับ